สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Effect AE นะครับพบกับผมแคม5721นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนการสร้าง map นะครับผม สร้าง Terrain ก่อนนะครับผมขั้นแรกเข้า Editor ที่ผมบอกไว้นะครับผม หลังจากเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ ให้กด New Level นะครับ ถ้าของผมนี่คือสร้างคลิปที่แล้วนี่ก็คือผมสร้างไว้แล้วนะครับผม Name ก็ใส่ชื่อเลยนะครับ ผมก็จะเป็น world underscore 2นะครับผม เพราะผมมี world 1แล้ว อันนี้ก็ความละเอียดของแมปนะครับผมเอาเป็น 2048 คูณ 2048 นะฮะ ภาพก็จะได้ใหญ่หน่อยกดโอเคไปนะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา กดโอเคไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นทะเลนะครับผม มีดวงอาทิตย์ มีท้องฟ้า มีทะเลนะครับ ก็จะไม่มีพื้นให้ยืนอยู่ได้นะครับผม วิธีทำนะครับ กด Terrain เมนูข้างบนนี่นะครับผม กด Edit Terrain นะครับผม กด Flatten นะฮะ Flatten นะครับผม ปรับ Outside ละ Outside นี่นะครับ เป็น 100 นะครับผมแล้วก็ Inside ก็เป็น 100 นะครับ Hardness เป็น 1 ครับผม Height นี่เป็นความสูงก็ประมาณ 20 ก็พอนะครับผม หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นรูปนี้นะฮะ ถ้าดูจากหน้าต่างตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นการสร้างพื้นที่นะครับ และถ้าผมจะสร้างเป็นเกาะนะฮะ ขอเกาะไม่ใหญ่มากนะครับ ผมก็จะเอาเกาะนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับผมก็ค่อยๆระบายนะครับ ให้เป็นเกาะตามที่ต้องการนะครับผม อุ๊ย ผิดเลยอะเมื่อกี้แหลกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรนะ เราไม่ต้องการความสวยงามมากนะครับผม หลังจากนั้นก็จะได้เป็นเกาะวงกลมอย่างนี้นะครับผม และต่อมา เราต้องการทำให้เนี่ย ไอ้ขอบตรงนี้ฮะ มัน smooth นะฮะ นี่มันเหลี่ยมเลยนะครับผม กดเข้านี้นะฮะ ที่มันจะเป็น roll up bar เนี่ยนะฮะ กดมาที่ terrain นี่นะครับผม เห็นใช่ไหมฮะ กดเข้า modify ครับ กด smooth นะครับผม ปรับ outside เป็น 50 นะฮะ ไอ้ hardness นี่เป็น 0.8 นะครับผม หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นวงกลมสีเขียวนี่นะฮะ กดนะฮะ กดไล่ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม กดไล่นะครับ ไล่ขอบเลยนะครับผม มันก็จะเป็นการทำให้ map เราดู smooth ขึ้นนะครับผม ไม่เป็นเหลี่ยม ที่แหละทุกทุกคนเห็นเป็นเหลี่ยมเนี่ยฮะพอเราเข้าไปใกล้ก็จะหายเป็นเหลี่ยมนะครับผม ก็คือมันก็ กินสเปคเยอะนะฮะมันก็เลยต้องลดหน่อยนะครับผม ไม่งั้นคนสร้าง game นี้ก็ได้ตายหาแน่นะครับผม ก็ค่อยๆไล่เลยนะครับผม ไล่ครับ ไล่ครับ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบนะครับ ความเร็ว 10 ผมว่าเร็วไปผมปรับเป็น 5 ก็พอนะครับผม โอเคนะฮะ ครบแล้วนะครับ ขั้นต่อมาเราต้องการจะสร้างภูเขานะครับผม กด modify เหมือนเดิมนะฮะ เข้า Terrain แล้วกด modify นะครับ กด lower bar เหมือนเดิมครับ กดเข้า modify แต่ครั้งนี้เรากด right ทับ lower นี่นะฮะ outside เป็น 75 นะครับผม inside เป็น 50 ครับผม hardness เป็น 0.8 เหมือนเดิมนะครับผม high นี่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็มา noise setting นี่นะฮะ กด enable noise นี่ฮะ ก็ปรับเป็น scale 5 นะครับผม แล้วก็ frequency เป็น 25 ครับผม หลังจากนั้นก็จะได้วงกลมทับกันมา 2 ชั้นนะ ก็คือการสร้างภูเขานะครับ ก็นี่นะฮะ ก็ค่อยๆทับกันไปเรื่อยๆเป็นภูเขา อะไรยังไงอย่างนี้นะครับผม จะทำหลายๆลูกก็ได้ครับ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นลูกเดียวอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็ลองทดสอบกันเลย กด Ctrl G นะครับ เป็นคีย์ลัดในการทดสอบนะ ตายอ่ะ หล่นลงมาจากที่สูงนี่นะฮะ ก็จะได้ภูเขานะ เดี๋ยวก็ต้องไปปรับอะไรให้มัน smooth อีกนะครับผม มันจะได้ไม่เป็นเหลี่ยม นี่ไม่มี Sunface แบบเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะฮะ ไฟล์เสียงไม่ครบตามที่ผมบอกนะ แล้วมีการ damage สะท้อนกลับหรือว่ากระสุนมันตีกลับนะ เลือดเราเลยลดได้ นี่เห็นไหมฮะ เหมือนจริงไหมเหมือนจริงไหมกระสุน สะท้อนกลับนะ ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ